เราใช้เครื่องจักรที่ประหยัดพลังงาน มูลค่าที่เราลดการใช้พลังงานลงโดยเฉลี่ยนะครับ สี่สิบ ล้านบาทต่อปีสำหรับโรงงานบ้านโพเรานะครับก็เป็นโรงงานแห่งที่สามของ โตโยต้านะครับที่ได้สร้างขึ้นในประเทศไทย product ที่เราผลิตที่โรงงานบ้านโพก็จะเป็นรถกระบะไฮลักซ์รีโวนะครับรวมถึง Fortuner ซึ่งเราก็มีการส่งรถออกไปขายยังต่างประเทศร้อยกว่าประเทศในปัจจุบัน รวมถึงเราได้ส่งรถไปขายที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย นอกจากจะผลิตยนต์ยังเป็นโรงงานที่รักสิ่งแวดล้อมด้วยครับเราใช้เครื่องจักรที่ประหยัดพลังงานรวมถึงใช้ระบบพลังงานจากธรรมชาติเรามีการติดโซลาร์เซลล์ในการให้พลังงานในอาคารนี้ด้วย การผลิตได้เปลี่ยนแปลงตามความต้องการในตลาดโลกในปัจจุบันการผลิตรถยนต์ของเราปรับเปลี่ยนเกือบทุกเดือน เพราะฉะนั้นในส่วนของ flexibility ของเราเองเนี่ยเราก็มีการใช้ความรู้ทางด้านวิศวกรรมเข้าไปศึกษาการ operate เครื่องที่จ่ายลมทั้งลมร้อนและความชื้นในห้องพ่นสีเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานในบริเวณไหนโซนไหนที่มีการใช้ทั้งความเย็นและความร้อนด้วยกัน เราจะเปลี่ยนมาใช้ฮีทปั๊มในการจ่ายพลังงานเพื่อให้เกิดสมดุลของการใช้ความร้อนและความเย็นในบริเวณนั้น ซึ่งก็ทำให้เราสามารถลดการใช้พลังงานลงได้มากเลย การใช้คาราคุริใช้แรงโน้มถ่วงโลกการเคลื่อนที่จากที่สูงลงที่ต่ำในบางจุดเราอาจจะมีการใช้พลังงานเหมือนกัน แต่เราก็ใช้พลังงานที่เหลือจากการปล่อยลมออกจากระบบห้องพ่นสีเราก็เอาความเร็วลมเหล่านี้นะครับไปปั่นใบพัดแล้วก็สร้างกระแสไฟจากมอเตอร์ส่งไปใช้กับระบบคาราคุริเหล่านี้เราสามารถประหยัดพลังงานลงได้ถึง สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เรายังได้ช่วยลด ซี โอ ทู ลงอีกด้วยอีกหมื่นกว่าตันต่อปี มองจากมุมนี้เนี่ยเราก็จะมีมูลค่าที่เราลดการใช้พลังงานลงโดยเฉลี่ยนะครับ สี่สิบ ล้านบาทต่อปี ซึ่งตรงนี้เป็นจุดสำคัญเพราะว่าการที่เราทำกิจกรรมการประหยัดพลังงานนั้นเนี่ยทำให้เราสามารถมีเงินพอที่จะเหลือไปลงทุนสำหรับกิจกรรมที่เราจะต้องทำในอนาคตที่เกี่ยวข้องกับการประหยัดพลังงาน เป็นโมเมนตัมทำให้กิจกรรมการประหยัดพลังงานที่เราคิดและทำเนี่ยมีความต่อเนื่องและคืบหน้าไปในอนาคตได้ครับ ภาคภูมิใจมากครับที่เราได้รางวัล Thailand Energy Award และ ASEAN Energy Award อีกครั้งหนึ่ง เป็นความภาคภูมิใจที่สุดของเราเลยครับทำให้ทุกคนเนี่ยมองเห็น Direction แล้วก็เป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดความพยายามและมุ่งมั่นในการทำกิจกรรมเหล่านี้มากขึ้นทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะพัฒนาความรู้พัฒนาศักยภาพของตัวเราเอง เพื่อมองหาสิ่งใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อการอนุรักษ์พลังงานหรือประหยัดพลังงานในปัจจุบันและอนาคตต่อไป เราอยากที่จะเอาโน้ตฮาวของเราเนี่ยนะครับไปสร้างประโยชน์ให้บริษัทหรือโรงงานต่างๆในประเทศไทยเนี่ยได้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในอนาคต การทำกิจกรรมอนุรักษ์พลังงานเป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ยากเลย ถ้าเราลดการใช้พลังงานได้ ซี โอ ทู ก็น้อยลงภาวะโลกร้อนก็จะมีผลต่อเราในช้าลง โรงงานที่มีคน สิบ คน ยี่สิบ คน ก็สามารถทำได้ครับ ถ้าบริษัทไหนมีความสนใจอยากมาพูดคุยหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นยินดีนะครับ เพราะว่าเราเชื่อว่าสิ่งที่เราช่วยกันทำก็คือการอนุรักษ์และประหยัดพลังงานนั้น มันจะดีต่อสังคมไทยและสังคมโลกครับ